สวัสดีครับพบกับครูตัวอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาลุยในแบบฝึกหัดของ B minor Bluse scale นะครับมาดูเนาะ นะครับ เราจะเริ่มจากช่องที่3สาย5ครับ ต่อไป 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 แล้วก็ เราเล่นครับ octave แรกนะครับสาย5 4 3นะครับ ต่อไปไล่กลับครับ นะครับ ทีนี้เวลาไล่ลงนะครับ เป็น pattern ที่2ใน octave ที่ 2 เราต้อง shifting นิ้วแล้วเปลี่ยนนิ้วนะครับ ในสายที่3มาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับกดตัวสไลด์นิ้วเปลี่ยนนิ้วอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ลง pattern ที่2 octave 2ไล่กลับครับ ต่อไปเปลี่ยนนิ้วครับ เห็นไหมง่ายๆนะครับ ไล่กลับ แบบนี้นะครับ ใครจะเล่นนะครับ เป็นแบบ pattern ที่ครูตัวบอกนะครับ หรือว่านอกเหนือจากนี้ก็ได้ ก็เอาไปฝึกกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ สวัสดีครับ